ค่ะก็ช่วงนี้นะคะปูเป้ก็ถ่ายทำเรื่องปล้นเหนือเมฆปิดกล้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำกุหลาบเล่นไฟอยู่ค่ะโหสำหรับปล้นเหนือเมฆกับกุหลาบเล่นไฟเนี่ยก็ character แตกต่างกันเยอะเลยสำหรับปล้นเหนือเมฆเราก็จะมีการบู๊แล้วก็ใส่สูทบู๊ด้วยยิงปืนใช่ค่ะใช่เพราะว่าโคลิเซียมเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องบู๊อยู่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นเราไปเล่นค่ายนี้ทั้งทีเราจะไม่บู๊ก็ไม่ได้เสียชื่อ <laughs> ก็พยายามฟิตเต็มที่เพราะบวกกับอากาศร้อนแล้วก็เราใส่สูทวิ่ง มันก็จะเห็นแบบว่า มีความร้อนนิดหน่อย แต่เราก็สู้ใช่ค่ะ ก็จะมีเรื่องสภาพอากาศเนาะที่แบบประเทศไทยเรามันร้อนแล้วก็บวกกับเรื่องนี้ใส่สูท บู๊ด้วยยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ที่แบบทำใจไม่เคยได้เลยก็คือเสียงปืน เสียงปืนดังมาก แล้วก็ที่นี่เขาใช้แบบเอฟเฟกต์จริงอะเนาะใช่ค่ะ มันก็จะมีแบบเสียงจริง เพราะมันไม่ได้ยิงปืนหลอกเงี้ย เราก็ต้องทำใจกับกระสุนทุกนัด มีค่ะ ก็มีกรี๊ดเลยแบบ ตกใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ เรื่องนี้คือ safety ดีมาก คุณพ่อบินบรรลือฤทธิ์ดูแลดีมาก ใช่ค่ะ ใจดีมากค่ะ อย่างเวลามากองใช่ไหมคะก็คุณพ่อก็จะมีรถบ้านด้วยนะ ใช่เขาจะไม่ให้นักแสดงทุกคนพัก อย่างใครที่แบบเว้นฉากนานๆเนี่ยขึ้นไปนอนได้เลย โอ้ไม่ไหวค่ะ เห็นคุณพ่อพูดถึงค่าใช้จ่ายของรถบ้านแล้วก็ ใช้ของคุณพ่อดีกว่า ก็สนุกค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนี่ก็มีละครดราม่ามาแล้วเงี้ยเนาะมันก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่แบบเปลี่ยนอารมณ์ในการแบบว่าทำงานบ้างอะไรเงี้ยพอเราได้เล่นบู๊มันก็มีแบบออกการออกกำลังกาย มีเหงื่อ มีเสียงดัง มีได้ออกขยับร่างกายมากขึ้นอะไรเงี้ยมันก็แตกต่างจากการที่แบบเล่นดราม่าเราร้องไห้แล้วแบบ เกี่ยวทางจิตใจอะไรเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าต้องเตือนตัวเองละว่าต้องดูแลตัวเองให้ดีนะอะไรเงี้ยต้องออกกำลังกายต้องแต่จริง ๆ คือพอไปเล่นเนี่ยรู้สึกว่ามีแรงเยอะขึ้นนะคะ เพราะว่า พอทุกวันที่เราไปออกกองเนี่ยเราได้ขยับเยอะ เดี๋ยวก็โดนลากไปทางนั้นเดี๋ยวก็โดนจับตัวไปทางนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป้าหมายของปูเป้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเรื่องของ ปีหน้าว่าจะเรียนต่อโทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ชัวร์100%เพราะว่าก็รอดูจังหวะชีวิตก่อน แล้วก็มีเป้าหมายตรงนี้ในเรื่องของต่อโท เพราะน้องชายกำลังจะเข้ามหาลัย ก็เผื่อเรียนไปกับน้องชายด้วยเลย <laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็มีลุยทางโซเชียลมีเดียมากขึ้น เพราะว่าก็ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีช่วงที่สูญเสียคุณยายแล้วแบบทางโซเชียลของเราเนี่ยเงียบหายไปเยอะมากปูเป้ก็กะจะมาลุยทางตรงนี้ให้มากขึ้น อย่างโพสต์รูปมากขึ้นทำคอนเทนต์สนุกๆให้แฟนๆได้ดูมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บวกกับการแสดงละครเนาะก็พัฒนาฝีมือของตัวเองให้ดีมากขึ้น บวกกับดูแลรูปร่างหน้าตาของตัวเองนั่นแหละค่ะให้ดีขึ้นไป ใช่รู้สึกว่าปีหน้าก็ปูเป้ก็25แล้ว ดูแลตัวเองให้ดี ระวังนะคะเลข25มีความเชื่อเหมือนกัน เพราะว่าที่บ้านเชื่อเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่า มันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นมาก่อนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ ไม่ถึงขั้นว่าแบบ ปิดกั้นไม่ไปไหนเลยหรือไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยเราก็จะดำเนินชีวิตแบบระมัดระวังเพิ่งไปทำบุญมาเมื่อวานเลยค่ะก็คือทำตั้งแต่ก่อนปีใหม่ไปเลยแล้วก็เดี๋ยวจะไปเที่ยวปีใหม่ไปเที่ยวเซี่ยงไฮ้แล้วก็ไปมูที่จีนด้วยใช่ค่ะแล้วก็กลับมามูที่ไทยอีก ใช่ให้เป็นเบญจเพสดีไปเลยค่ะ